ชะติดหนึ่งเลยนะครับ
โอ้
เออติดหนึ่งทั้งเพลงทั่วไปและเอ่อ
ที่ว่าหนุ่มอุบล หมวดเพลงหมวดเพลงแล้วหมวดทั่วไปคือ
หมวดเพลง แมนหมวดทั่วไป
แสดงว่าเขาไปเบิ่งแม่นบ่
อู้ดีใจเฮ้ยเขามาเบิ่งตลอดครั้บ
โอ ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเล่บ้านนอกนะครับโอเล่บ้านนอกกับเพชรธุระข้างนอกมาครับพ่อพี่น้องเนาะนี่ครับได้อ่าขนมเนาะได้คิดฮอดไอ้ไส้เพิ่นนะครับหนุ่มอุบลคนไรเอ็ดนะพ่อพี่น้องกับเพิ่นก็แนะนำให้บ่าวเล่รู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็อ่าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะกับแล้วก็มี เอฟ ซี พ่อพี่น้องเพิ่นเข้ามาติดตามบ่าวเล่ก็หลายพ่อพี่น้องบ่าวเล่ดีใจหลายเนาะก็เลยว่าเห็นขนมแซ่บๆเนาะร้านนี้ประจำของบ่าวเล่เนาะแซ่บแห้งก็เลย คิดเห็นไอ้ไส้ที่ซื้อไปฝากเพิ่นกันนะพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันเนาะข้างหน้านะครับ นี่พี่น้องมาฮอดแล้วพ่อพี่น้อง เห็นไอ้ไส้เพิ่นพอดีเลยเนาะบังเอิญเลยจังไดก็บ่ฮู้นะครับ นี่บ่าวเล่ก็มาพอไอ้ไส้พอดี
ฮะ ยังล่ะ
<laughs> นี่ซื้อขนมมาฝากนะ
ได้หยังมาล่ะเนี่ย
มีไข่เต่าแล้วก็ไข่หงส์อะแซ่บแห้งร้านประจำของน้องนะ
ป๊า ด อ้าวอ้าวอันนี้คือถ่ายคลิปมาบ่นี่
แม่นครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผมหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับผมโอ้ได้หยังนี่ได้มาหลายแท้ป๊าดคือสิกินหมด
แม่พี่อะ ได้ นี่มาฝากไอ้นี่ละร้านนี้แซ่บก็เลยคิดคิดฮอดนะก็เลยมาฝาก
ป๊าดคือได้ซื้อมาฝากล่ะบัดนี้
อ่ากับ
หือ
เนื่องจากโอ้ดีใจบ่เลยกับมี เอฟ ซี พ่อพี่น้องเพิ่นจาก
หือ
น้องอุ๋งอิ๋งเขามาติดตามแล้วก็โอ้ยก็คิดเห็นไอ้ไส้นี่แหละก็เลยเอามาฝากเนาะทุกคน
โอ้ คืออันนี้คือว่าดีใจที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด
แม่นดีใจ แนะนำ
แนะนำให้ไปรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วพาไปเบิ่งที่ว่าได้ถ่ายนั่นบ่เป็นไง
จาก แม่น แม่น
เอฟ ซี ตอบรับดีบ่
โอ้ เอฟซีตอบรับหลายเพิ่นเข้ามาหลาย
โอ้
โอ้ดีใจนะ
เอฟ ซี น้อง
แม่นเพิ่นเข้ามา
ตอบรับดีเลยบ่
แม่นเขามาติดตาม
ได้โอ้ก็ดีใจ
ดีใจครับ
โอ้ก็เลยซื้อมาฝากมาต้อน
<laughs> ซื้อขนมไอ้ไส้นี่แหละมาฝากมาต้อนนะทุกพ่อพี่น้องนะ
โอ้ยเอาสิซะ ลึกๆก็บ่แม่นญ้อนหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดดอก
<laughs> เออ
ขอให้เราคิดดีทำดี แล้ว เอฟ ซี เขาจะติดตามเอง
แม่น
แสดงว่าบ่าวโอเล่บ้านนอกเฮ็ดดีทำดีถ่ายสิ่งที่ดีเพื่อเผยแพร่ให้คนรู้จักน้อง เขาก็เลยกดติดตามพี่น้องเขาเบิ่งออกอยู่เห็นบ่ครับพี่น้องคันเบิ่งหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าถูกบ่ติดตามเพราะว่าเราทำดีสิ่งดีๆก็เลยตามมา
แม่นครับ
พี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮามองเห็นอยู่ว่าไผสนับสนุนน้อง สนับสนุนน้องเผยแพร่น้องในสิ่งที่ดีๆ เอฟ ซี เขาก็สิสนับสนุนคือกันแม่นบ่พี่น้อง เอ้าแสดงว่าต่อไปบ่าวโอเล่ก็ต้องถ่ายคลิปเพื่อเผยแพร่คลิปน้องหลายๆคนรู้จักหลายๆแม่นบ่
แม่นครับก็พยายามถ่ายคลิปน้องๆเนาะเราศึกษาเราก็บ่
อืม
บ่ว่าจะเป็นคลิปเราถึงเราบ่ได้ไปเบิ่งแต่เราก็ติดตามตลอดนะผลงานของน้องเราก็อาจสิมาเว้ามานั่นมานี่ตลอดนะพี่เนาะ
อ๋อก็ติดตามนำช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแหน่อือ
ในฐานะที่เราเป็น เป็นผู้เอ่อรักน้องเป็น เอฟ ซี น้องเนาะเราก็สิผลักผลักดันน้องถึงเราบ่ได้ไปเบิ่งแต่เราก็พยายามถ่ายทอดออกไปเนาะให้คน
อืมอือๆ นี่ล่ะนี่ล่ะ นี่ล่ะเอ้า
แม่นครับ
นั่นแหละ คือคือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าเสมอว่า
<laughs> เออ
ถ้าเราคิดดีทำดี เอฟ ซี มองออกเดี๋ยวเขาสิสนับสนุน พี่น้องผมบอกถูกบ่ถ้าเราทำดียังไง เอฟ ซี เขาก็สนับสนุนอยู่แล้ว
แม่นครับ
นี่แหละหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็บอกไว้ว่า ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็เผยแพร่น้องเต็มที่สนับสนุนน้องเต็มที่ ช่องบ่าวโอเล่ก็เผยแพร่ในสิ่งที่ดีให้คนรู้จักมากขึ้น เหมือนทำให้ชื่อเสียงน้องกระจายออกไปเยอะ
แม่นครับ
ช่องเฮามีช่องแล้วก็พยายามเผยแพร่น้องออกไป เพื่อให้คนรู้จักหลายๆ
ครับ แม่นครับ
นี่แหละครับ คิดดีทำดีแม่นว่าพี่น้อง ทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนถ้าเราคิดดีทำดีกับน้องแม่นบ่
แม่นพี่ แม่นแม่นในฐานะที่เราเป็นเอฟ
อืม นี่แหละคลิปดีๆก็ฝากมาต้อน
ซีน้องเนาะ
มีโอกาสอยู่ใกล้ไกลบ่ไกลเกินเมื่อยเกินที่เราจะเดินทางได้ก็ไปถ่ายพี่น้องมาฝากมาต้อนนี่ล่ะ
ใช่ แม่นครับ
มื้อใดที่เล่นใกล้ก็ลงคลิปบอกพี่น้องว่าเออมื้อนั้นมื้อนี้สิมาเล่นอยู่หันอยู่นี่ก็บอกพี่น้องเขาก็สิได้มาเบิ่ง
แม่น ถึงเราบ่ได้ไปแต่เราก็สามารถ
อาๆๆ
ถ่ายทอดสดหรือว่าเราสามารถลงเป็นแบบกระจายข่าวให้เพิ่นได้เนาะ
อืมๆๆเพราะว่าหลายท่านที่เข้าไปเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็สิรู้ดีว่าช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดพยายามเผยแพร่สิ่งที่ดีๆของน้องออกไปเรื่อยๆ
ปำ แม่นครับ เนาะ
นี่แหละคือทุกคนสนับสนุนช่อง YouTube หลายช่องที่เข้ามาถ่ายก็แล้วแต่ความคิดเนาะสำหรับช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดช่องโอเล่บ้านนอกหนุ่มตะวันผู้ไทยหลายช่องที่กำลังแนะนำให้น้องรู้จักน้องเอง ทุกอย่างคิดดีทำดีคืออยากเผยแพร่
แม่นอยากเผยแพร่ศิลปิน
ศิลปินคือน้องอ่ะให้คนรู้จักไปทั่วโลกทั่วประเทศ อย่างน้อยก็คือหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็อยู่โซนนี้ได้มาเบิ่ง เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนละเอ็ดได้เบิ่งก็สิได้คนก็สิได้รู้จักน้องต่อไปเรื่อยๆ นี่แหละครับคือเขาเรียกช่วยกันสนับสนุน
นี่
แชร์ฮะ
เนาะพี่ เออ ผม เมื่อคืนผมก็เบิ่งคลิปอ้ายอยู่เดะ
ฮะ
คลิปที่ว่าน้องติดชะ ติดหนึ่งเลยเดะครับ
โอ้
เออ ติดหนึ่งทั้งเพลงทั่วไปและ
ที่ว่าหนุ่มอุบล
เอ่อ
หมวดเพลงหมวดเพลงแล้วหมวดทั่วไปคือ
หมวดเพลง แม่นหมวดทั่วไป
แสดงว่าเขาไปเบิ่งแม่นบ่
อู้ดีใจเฮ้ย เข้าไปเบิ่งตลอดครั้บ
โอ ย คือหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็คือกำลังเบิ่งเพลงน้องว่าง่ายคือเว้าแบบวายคือดันเพลงเบิ่งนั่งเบิ่งคือกันล่ะครับพี่น้อง
<laughs> เออ เออ แม่น
พอเพลงน้องขึ้นมาติดหนึ่งมาแรงหมวดทั่วไปและ
บ่าวเล่ก็เบิ่งคือกัน โอ้ดีใจนำเนาะ
หมวดเพลงหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็ทายปุ๊บเลยทันทีกัน
เนาะเพราะ เออ
แสดงว่าโอเล่บ้านนอกเขาไปเบิ่งกันเนาะ
เข้าไปเบิ่งครับ ก็เบิ่งของน้องพร้อมแม
โอ้ยดีใจเมื่อคืนจนดีใจ่สุดแต่ครับ
นดีใจ ดีใจนำคือกัน
เบิ่ง เบิ่งฮอด
เออ <laughs>
ห้าทุ่มครึ่งเกือบเที่ยงคืนไปแล้ว
เออ
ผมก็เบิ่งไปเรื่อยดันไปเรื่อย
โอ้ดีใจนำน้องเนาะ ในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซีเนาะ
เอฟ ซีไงหัวใจมาก่อนหนุ่มอุบลคนละเอ็ดหัวใจมาก่อนครับพี่น้อง
แม่น เนาะ บ่าวเล่ก็ดีใจเนาะ โอ้
สนับสนุนเต็มที่เพราะว่าเฮาเฮาเฮาฮักน้อง
บ่ แม่น
เฮาฮักน้องสนับสนุน
ฝากความพี่น้องแหน่เด้อ มาช่วยกันดันเนาะครับเนาะ
นั่นแหละ แสดงว่าเริ่มติดตามนั่นแหละ
แม่นครับ
ฮักน้องดูแลน้องสนับสนุนองค์กร
รักน้องครับดูแลน้องถึงเราบ่ได้ไปดูแลใกล้ชิด แต่เราดูแลห่างห่างก็ได้
แม่นครับหนุ่มอุบล
แม่นช่วยผลักดันเนาะ
คนละเอ็ดก็เข้าไปเบิ่งแม้กระทั่งช่องเนาะช่องพ่อแม่ของน้อง
เออ
ทีมงานในองค์กรลำเพลิน
แม่น
Official นั่นแหละนี่แหละครับพี่น้องฮักกันแพงกัน
แม่น เนาะ ไปเบิ่งของเพิ่นเนาะพี่เนาะ
ดูแลกันไปนี่แหละครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเขามาเบิ่งก็อย่าลืม กดติดตามช่องโอเล่บ้านนอกให้กำลังใจกันแม้กระทั่งช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็แล้วแต่
แม่นครับ
คือทีมงานของเฮาคือพร้อมที่สนับสนุนน้องเต็มที่เพื่อเผยแพร่ชื่อเสียงน้องให้คนรู้จักไปทั่วประเทศนะครับพี่น้องฮักกันแพงกันคือว่าล่ะมีสิ่งดีๆก็เฮ็ดดีๆไป
ทีมงานเรา ครับ
บางคนอาจสิมองว่ามาเกาะกระแสน้องบ่ครับพี่น้องเริ่มแรกอะหนุ่มอุบลคนละเอ็ดฮักก่อนเป็นเอฟ
แม่น
ซี ก่อน
ใช่ครับ
พอวันหนึ่งมีช่องของเจ้าของอยู่แล้ว เอ้าในเมื่อเรารักและติดตามน้องอยู่แล้วทำไมเราจะไม่เอาช่องเราไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้จักบ้าง เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็สิได้เบิ่งคือกัน เหมือนสนับสนุนให้คนรู้จักน้อง มื้อหนึ่งหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็มาแนะนำให้
โอเล่บ้านนอกนะ
โอเล่บ้านนอกรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งโอเล่บ้านนอกเขาไปเบิ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นไปพ้อน้องอุ๋งอิ๋งอ้าวฮักเห็นบ่อย่างน้อยคือช่องหนุ่มอุบล
ใช่ ครับ
ช่อง 0ley bannok ก็ได้รู้จักน้องก็เหมือนสองช่องเผยแพร่ออกไปอีก คนก็รู้จักไปหลายแล้วมื้อหนึ่ง
แม่นครับ ช่วยผลักดันน้องเนาะพี่เนาะ
หนุ่มตะวันภูไทก็มาเป็น เอฟ ซี เห็นบ่ในคลิปพี่น้องก็เห็นอยู่มาสมัครเป็น
แม่นน้องตะวันแม่น
เอฟ ซีน้อง เห็นบ่ช่อง YouTube หลาย ๆ ช่อง รู้จักน้องเอามาถ่ายทอดลงช่อง คนก็รู้จัก เนี่ยเขาเรียกกระจาย กระจายชื่อเสียงเผยแพร่ชื่อเสียงคนรู้จักหลายไปพี่น้อง
แม่นครับ
นี่แหละครับคือข้อดี ยิ่งรู้จักเยอะเผยแพร่เยอะคนก็รู้จักหลาย เวลาน้องไปเล่นอยู่ไสคันคนรู้จักหลายบ่พี่น้อง คือจั่งนายทุนเขาจ้างไปปิดวิกหรือไปเล่นไสพอคนเข้ามาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนละเอ็ดช่อง 0ley bannok หรือแม้กระทั่งหนุ่มตะวันภูไทคนก็สิไปเบิ่งหลายเด้บัดนี้
ก็พ้อนะพี่เนาะ ใช่ แม่นครับ เพราะคนมาเบิ่ง
ป๊าดเพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งคนนี้บ่ที่
เผยแพร่ในตัว นะครับช่วยผลักดัน
หนุ่มอุบลคนละเอ็ด เอามาลงผู้นี้บ่พอมาเล่นใกล้เมืองอุบลสิเขาก็ไปเบิ่งแม่นบ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
การทำช่อง YouTube บ่แม่นว่าสิไปเพื่ออันนี้อย่างเดียวเด้หลายคนที่ไปถ่ายก็เพื่อเผยแพร่แม่นบ่พี่น้องผมเว้าถูกบ่
แม่นครับเผยแพร่เพื่อผลักดันกันเนาะ
คันเว้าถูก
รักน้องแพง
คอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์บอกว่าแม่นบ่การที่หลายช่องไปถ่ายทอดก็เหมือนชื่อเสียงน้องกระจายออกไป เวลานายทุนเขาจ้างไปปิดวิกคนตอบรับดี
แม่น
เขาก็สิจ้างบ่เซาเด้พี่น้องสมมุติว่ามื้อนี้จ้างไปอยู่เมืองอุบลคนมาเบิ่งหลายปึ๊บนายทุนเห็นน่ะอู้คนเบิ่งหลาย เขาก็จ้างอีก
แม่นครับ
พอจ้างอีกปึ๊บองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีงานตลอดแม่นบ่เหมือนอีกเหมือนการสนับสนุนองค์กร
สนับสนุนโดยตรงและทางอ้อม
สนับสนุนน้องแม่นบ่ครับผมเว้าถูกบ่เพราะเพราะบางครั้งบางบางโซนนี่เขายังบ่ได้เบิ่งบ่ค่อยเปิดรับยังบ่รู้จักเนาะพอไปเล่นเขาก็บ่รู้ว่าในวงนี้ไผเล่นแต่ถ้ามื้อหนึ่งช่อง
ใช่
YouTube จั่งซี้หนุ่มอุบลคนละเอ็ด 0ley bannok ตะวันภูไทหนุ่มตะวันภูไทมาถ่ายทอดเขาก็สิคนในพื้นที่ก็สิเริ่มรู้จักเด้บัดนี้
แม่น
เวลาเขาจ้างมาปิดวิกปึ๊บเขาก็สิไปเบิ่งหลายแม่นบ่ล่ะครับพอนายทุนเห็นว่าเอ้ยคนดูเยอะน่าจ้างพอไปจ้างปึ๊บเห็นบ่องค์กรน่ะวงอะได้แล้วงานสองคนในวงได้มีรายได้
แม่นครับ
ลูกหลานเราที่เป็นแดนเซอร์อยู่หั้นก็เป็นรายได้เห็นบ่น้องก็มี
มี มีสร้างรายได้แม่น
งานเล่นก็ได้เห็นบ่พี่น้องข้อดี
เป็นเป็นคือจั่งแบบสร้างรายได้ให้แบบ
เออๆๆ
นัวเลย ทั่วเลยนะพี่เนาะ แบบ แบบเราแบบช่วยผลักดันคนมีงานมีการพร้อมเนาะพี่เนาะ
แม่นคือบางคนจะมองว่าเป็นการทำ YouTube เกี่ยวกับน้องไม่ใช่ว่าจะไปก่อนะ
เออใช่ครับ ประกอดังไม่ใช่คัน
นี่ก็คือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันเป็นกลไกของมันในตัวครับเป็นการเผยแพร่
เราเผยแพร่เนาะพี่เนาะช่วยกันผลักดัน ช่วยกัน
อืม
เฮ็ดหน้าที่ของ อ่า เอฟ ซี คนรัก
อืมๆไปสุดท้ายพี่น้องท้ายสุดหนุ่มอุบลคนละเอ็ดได้ขนมแล้วก็สิขออนุญาตกินขนมเด้อครับเด้อไป
ไว้ในวงการนี้เนาะ ซิมเบิ่งแหน่แซ่บบ่ซั้นเออ
เอาสิแล้ว
ร้านประจำบ่าวโอเล่นะ
ไป
นี่แหละพ่อพี่น้องนะก็ใกล้ซึ ใกล้จะฮอดมื้อที่เรารอคอยแล้วเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งสิมาเล่นอยู่อำเภอสำโรงเด้อพ่อพี่น้องเด้อวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับพ่อพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลก็พอดีอ่าอยู่ไกลถึงบ่ได้มาก็เบิ่งผ่านได้เนาะ
อืม อาเบิ่งช่อง
เบิ่งช่องเอาเล่บ้านนอกหรือช่องอันหนุ่มอุบลคนละเอ็ดก็ได้ครับเพราะเพิ่นก็สิไปคือกันเนาะ
เหมือน ครับผม
บ้านเพิ่นน้องคลิปนี้ก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี พ่อพี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมบ่าวโอเล่นะขอบคุณเอ่อไอ้ไส้ขอบคุณทุกๆคนนะครับคลิปนี้จะไปส่ำนี้ก่อนนะครับบ่าวโอเล่ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม